จิตวิญญาณของปรมาจารย์แห่งความยุติธรรมลงมาเยือนด้วยตนเอง ห้ามมิให้ไปเยี่ยมเยียนเด็กหนุ่มยากจนวัย20 ปี ที่แท้เด็กหนุ่มยากจนผู้นั้นมีชีวิตอยู่นานถึงแสนปี ไม่เพียงแต่จางเต๋าหลินต้องเคารพเขาในฐานะผู้อาวุโสตลอดชีวิต แม้แต่หน้าเทพแห่งพื้นพิภพเขาก็ไม่ให้เกียรติ ซูยี่มองดูยอดฝีมือแห่งยุคของสำนักความยุติธรรมที่อยู่ตรงหน้า จางหลัวหลินคุกเข่าต่อหน้าเขา พูดอย่างนิ่งเรียบ เรื่องนี้เดิมทีก็ไม่เกี่ยวกับพวกเจ้า ตอนนี้พาพวกเขาไปได้แล้ว การฝึกฝนในขอบเขตแห่งเหตุผล ในยุคนี้เปรียบได้กับเทพแห่งพื้นพิภพ แต่ต่อหน้าซูยี่กลับไม่มีแม้แต่คุณสมบัติให้เขาลงมือ ส่วนผู้ฝึกฝนที่เหลือซึ่งด้อยกว่ามากยิ่งไม่กล้าประมือกับซูยี่ ดังนั้นจางหลัวหลินจึงนำกลุ่มคนออกจากลานบ้านตระกูลถัง เจ้ายังมีอะไรอยากจะพูดอีกหรือไม่ ซูยี่มองถังเหวินเย่าด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ เขาไม่เคยคิดจะแย่งชิงถังเหวินหรือสิ่งที่พวกเขาครอบครองอยู่ในตอนนี้ ถังเหวินเย่าคิดมากเกินไปจริงๆ และวางแผนมากเกินไป เริ่มแรกแกล้งตาย เพื่อให้หลานชายบีบคั้นเจียงฉางเฟิง ทดสอบว่าซูยี่เสียใจจริงหรือไม่ จากนั้นยังซุ่มโจมตีที่นี่เพื่อฆ่าซูยี่ ถังเหวินเย่าก็เปรียบเหมือนนั่งบนเข็ม ตัวสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ท่านเจ้าข้าความผิดทั้งหมดเป็นของข้าคนเดียว ขอท่านเจ้าข้าโปรดนึกถึงมิตรภาพเก่า เมตตาครอบครัวของข้าด้วย ซูยี่หัวเราะ ถ้าจำไม่ผิด เมื่อปีนั้นถังเหวินเย่าคือเด็กที่ซูยี่ช่วยไว้จากมีดของโจร โจรถูกซูยี่กำจัดทิ้ง ดังนั้นเขาจึงไม่เคยปฏิบัติต่อถังเหวินเย่าไม่ดี ซูยี่หันหลังพูดอย่างนิ่งเรียบข้าจะไม่ฆ่าเจ้า เพียงอยากถามเจ้าไม่กี่คำถาม เมื่อได้ยินซูยี่บอกว่าจะไม่ลงมือ อารมณ์ของถังเหวินเย่ากลายเป็นซับซ้อน หากซูยี่ลงมือฆ่าเขาทันที บางทีทุกอย่างอาจจบลง แต่ซูยี่ไม่ฆ่าเขา ถังเหวินเย่าพูดอย่างฝืดคอขอท่านถามมา ซูยี่ถามหลังจากข้าพาเจ้ากลับมา ข้าเคยทารุณหรือตีด่าเจ้าไหม ถังเหวินเย่าเงียบไปครู่ใหญ่ เสียงแหบแห้งดังจากลำคอ ท่านเจ้าข้าปฏิบัติต่อข้าดังบุตร ไม่เคยตีด่าข้าเลย ซูยี่ถามต่อ ข้าสอนวิชายุทธให้เจ้า สอนบทกวีให้เจ้า ไม่เคยมีอะไรที่ข้าทำผิดต่อเจ้า ถังเหวินเย่าหลับตาลง ถอนหายใจยาว กล่าวว่าท่านเจ้าข้าปฏิบัติต่อข้าด้วยพระคุณดังขุนเขา ไม่เคยขาดตกบกพร่องต่อข้า ซูยี่อดหัวเราะเยาะไม่ได้ ไม่หันกลับมามองเดินออกจากลานบ้านตระกูลถัง พระคุณดังขุนเขางั้นหรือ หากถังเหวินเย่ายังมีมนุษยธรรมสักเสี้ยว ก็คงไม่ทำกับเขาเช่นนี้ การฆ่าเขายังสู้ปล่อยให้เขาอยู่กับความรู้สึกผิดไม่ได้ เมื่อออกจากบ้านตระกูลถังก็เป็นเวลาเย็นแล้ว จิตใจของซูยี่กลับสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็ว สำหรับซูยี่ผู้มีชีวิตอยู่นานนับแสนปี เรื่องนี้ไม่นับว่าอะไร เพียงแต่นับจากนี้ไป เขาจะไม่รับเลี้ยงเด็กอีก เขาไปถึงบาร์แต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน สลากที่เคยซื้อให้เฮอหลี ถูกวางไว้ในกระเป๋าของเขาอย่างเงียบเชียบ ในเมื่อเป็นการขอพร ย่อมต้องไม่ให้เขารู้ ว่าสลากนี้ซูยี่เป็นผู้ซื้อ เพราะยังสัญญากับหลินยี่หยุนว่าจะกลับบ้านด้วยกันเช้าวันพรุ่งนี้ ซูยี่จึงตัดสินใจ นั่งกินอาหารย่างที่ร้านใกล้บาร์ยังไม่ถึง11 โมงเจ้าอิงพาคนกลุ่มหนึ่งมาถึงหน้าบาร์บ้าจริงทำไมเจอเจ้าได้ทุกที่เจ้าอิงรู้สึกหงุดหงิดจริงๆเมื่อคืนมาหาหลินยี่หยุนก็เจอซูยี่ยังถูกแม่เขาข่มขู่ให้เรียกน้าด้วยวันนี้ได้ยินสวีชวนบอกว่าซูยี่ไม่ได้ทำงานผลสุดท้ายเจ้านี่ยังอยู่หน้าบาร์ซูยี่เงยตาขึ้นมองเขายิ้มกล่าวว่านี่ไม่ใช่ลูกของพี่หยุนหรือได้เปรียบเขาอีกแล้วเจ้าอิงอดทนไม่ไหวในที่สุดตะโกนสั่งให้จัดการมันกลุ่มคนที่ตามหลังเจ้าอิงเป็นหนุ่มวัย20 กว่าปีเลือดร้อนและชอบก่อเรื่องไปทั่วเมื่อเจ้าอิงสั่งทันใดนั้นหนุ่มผมขาวคนหนึ่งยกขาเตะไปที่ซูยี่ระวังนั่งอยู่ตรงนี้การกินอาหารย่างเดิมทีก็เพื่อรอหลินยี่หยุนแล้วเล่นโทรศัพท์เงียบๆเรียนรู้บางอย่างการมาของเจ้าอิงรบกวนแผนของเขาอย่างชัดเจนด้วยหลักการพยายามไม่ฆ่าคนขาของเจ้าผมขาวเพิ่งเตะออกมาซูยี่หยิบไม้เสียบย่างอย่างสบายๆโยนไปทางเจ้าผมขาวไม้เสียบนั้นแทงเข้าไปในต้นขาของเจ้าผมขาวเสียงร้องโหยหวนของเจ้าผมขาวดังก้องความเจ็บปวดรุนแรงทำให้เขายืนไม่อยู่กอดขาล้มกลิ้งลงพื้นเลือดไหลทะลักผ่านรอยนิ้วของเขาด้านหลังเจ้าอิงเหล่านั้นหนุ่มๆที่กำลังจะลงมือตะลึงงันของเล็กขนาดนั้นบางกว่าหัวแม่มือหลายเท่ายังแทงทะลุต้นขาคนได้วันนี้อารมณ์ข้าไม่ค่อยดีเจ้าไม่ควรมาหาเรื่องข้าอีกซูยี่กล่าวแล้วหยุดชั่วครู่บาเจ้าก็ไม่ต้องเข้าข้ารู้ว่าเจ้ามาหาหลินยี่หยุนต่อไปอย่ารบกวนนางมิฉะนั้นเจ้าจะตายอย่างน่าเกลียดเจ้าอิงหงุดหงิดสุดขีดใบหน้าซีเซียวดั่งตับหมูตั้งแต่เขาโตมาไม่มีใครกล้าพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงนี้ปกติแล้วคำพูดเมื่อครู่ไม่ควรเป็นเขาที่พูดกับซูยี่หรือซูยี่ขมวดคิ้วมองอย่างเย็นชาคำเดียวทำให้เจ้าอิงและคนอื่นกลัวจนแทบแตกเจ้าอิงและพวกมาด้วยความเร็วและจากไปด้วยความเร็วเจ้าผมขาวถูกพยุงขึ้นรถยังร้องโอดครวญคนอื่นๆไม่กล้าแม้แต่เข้าบาร์เพียงชั่วพริบตาลูกค้าที่ร้านอาหารย่างอื่นๆจ่ายเงินและจากไปเจ้าของร้านไม่กล้าพูดอะไรยกน้ำมาหนึ่งกะละมังล้างคราบเลือดข้างซูยี่คนทำธุรกิจเล็กๆอย่างพวกเขาไม่อาจขัดขวางซูยี่นั่งกินอาหารย่างนอกบาร์แต่ไม่รู้ว่าบ้านตระกูลยอวี่วุ่นวายเพียงใดกล่าวอย่างง่ายคือวี่กัวอันออกคำสั่งห้ามเกี่ยวกับยวี่ซิงเหอยวี่หุยอิงเพิ่งกลับบ้านก็เห็นบ้านรกไปหมดมารดาของนางจางชุนหลานคุกเข่าต่อหน้าวี่กัวอันบิดาของนางยวี่ซิวยืนอยู่ด้านข้างไม่กล้าแม้แต่หายใจแรงส่วนยวี่ซิงเหอก็คุกเข่าอยู่ที่นั่นก้มหน้าหน้าไม่ขยับเรื่องนี้ตกลงแล้วคุกเข่าก็ไร้ประโยชน์เมื่อวี่กัวอันเห็นยวี่หุยกลับมาก็กล่าวกับยวี่หุยว่าหุยอิงพรุ่งนี้เจ้าไปที่โรงเรียนจัดการเรื่องลาออกของยวี่ซิงเหอยวี่หุยอิงตกตะลึงตอนกลางวันปู่ของนางเพิ่งบอก10 ปีนี้ห้ามยวี่ซิงเหอก้าวออกจากบ้านเดิมทีคิดว่าแค่พูดเฉยๆเพราะอย่างไรก็ตามยวี่ซิงเหอเป็นทายาทชายเพียงคนเดียวของตระกูลยวี่ต่อไปตระกูลยาวี่จะต้องส่งต่อให้เขาถ้าไม่ให้เรียนต่อจะได้อย่างไรก่อนหน้านี้วี่ซิงเหอก็เคยทำผิดแต่สุดท้ายก็แค่ลงโทษเล็กน้อยมากสุดก็ขังไว้2-3 วันแล้วปล่อยจางชุนหลานรีบกล่าวข้าได้ยินซิงเหอบอกเขาเพียงแค่ทำให้แฟนของอิงอิงขุ่นเคืองขาดมารยาทไปบ้างเดี๋ยวข้าจะสั่งสอนเขาให้ดีไม่จำเป็นต้องลาออกกระมังคือพวกเจ้ารู้เรื่องอะไร ยะกัวอันเป่าหนวดจ้องยวี่ซิงเหอ เขาทำเช่นนี้ก็เพื่อประโยชน์ของยวี่ซิงเหอทำให้ซูยี่ขุนเคืองแล้วยังไปโรงเรียนยวี่หุยอิงก็รู้สึกว่าครั้งนี้ปู่ของนางทำเกินไป รู้สึกว่ามันเกินจริง10 ปีห้ามออกจากบ้าน มันต่างอะไรจากติดคุกยวี่หุยอิงลังเลครู่หนึ่ง สุดท้ายอดไม่ได้กล่าวกับปู่ว่าท่านปู่ ท่านจะไม่ขังน้องชายไว้ในบ้านจริงๆ ถึง10 ปีกระมัง ถ้าเช่นนั้นเมื่อเขาออกมาใน10 ปีต่อมาเขาจะไม่กลายเป็นคนไร้ค่ายวี่กัวอันเตวี่ซิงเหอเตะเขาล้มลงกับพื้น โกรธกล่าวข้าจะไม่รู้หรือ เขาทำเรื่องเลวร้ายอะไรในโรงเรียน ในเมื่อเรียนในโรงเรียนก็ไม่ได้ดี สู้จ้างครูมาสอนที่บ้าน ข้าจะดูแลการเรียนของเขาเอง ดูว่าเขาจะก่อเรื่องอะไรได้อีก ตระกูลยาวี่ก็ถือว่ามีฐานะใหญ่โต สิ่งที่วี่ซิงเหอต้องทำคือเรียนรู้ความสามารถที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ใบปริญญาจากโรงเรียน ตราบใดที่เขาไม่ก่อเรื่องนอกบ้าน หรือก่อภัยพิบัติใหญ่หลวง ต่อให้อยู่บ้านทั้งชีวิตไม่ทำอะไร ก็ยังมีชีวิตสุขสบาย คนอื่นอาจไม่รู้จักตัวตนของซูยี่ยะกัวอันจะไม่รู้ได้อย่างไร บ่ายวันนี้ทั้งเหวินเย่าโทรมาหาเขา เพียงกล่าวว่าท่านเจ้าข้ามาหาเขาแล้ว ขอให้ยวี่กัวอันบอกเพื่อนเก่าสักคำ ไม่ต้องลงมือกับตระกูลถัง พรุ่งนี้เขาจะจัดการตัวเอง กิจการของตระกูลถัง ขอให้เพื่อนเก่าแบ่งปันกัน เพื่อไม่ให้พนักงานของบริษัทต้องตกงาน ทายาทตระกูลถังจะออกจากเมืองไปใช้ชีวิตในชนบท โดยเฉพาะก่อนวางสาย ทั้งเหวินเย่ากล่าวกับเขาว่า เดิมทีข้าคิดว่าท่านเจ้าข้าคงเป็นยอดฝีมือ ข้าจึงเชิญจางหลัวหลินแห่งสำนักความยุติธรรมมา ไม่นึกเลย จางหลัวหลินถึงกับคุกเข่าต่อหน้าท่านเจ้าข้าเมื่อรับสายนี้ยะกัวอันจะไม่ตื่นตระหนกได้อย่างไรยะกัวอันเคยได้ยินเรื่องจางหลัวหลินแห่งสำนักความยุติธรรม ทุกวันนี้ผู้ฝึกตนห้ามลงมือต่อหน้าคนธรรมดา เขาเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์กฎนี้ จางหลัวหลินแทบจะนับเป็นยอดฝีมือของผู้ฝึกตนในยุคนี้ ถึงกระนั้น ต่อหน้าซูยี่เขาก็ต้องคุกเข่า หน้าขันที่ ก่อนหน้านี้พวกเขายังกล้ามีเจตนาร้ายต่อซูยี่ยวี่หุยอิงได้ยินปู่พูดอย่างจริงจัง จึงลองถามว่าท่านปู่ ถ้าซูยี่ไม่ถือโทษที่น้องชายทำผิด เขาจะไปโรงเรียนได้หรือไม่ ตอนเที่ยงขณะกินข้าวยวี่หุยอิงเคยคิด ให้ซูยี่กินข้าวกับยวี่ซิงเหอ เพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดระหว่างทั้งสอง ตอนนี้ต้องไปหาซูยี่แน่นอน สีหน้าวี่กัวอันผ่อนคลายลง นั่งลงแล้วถามอย่างนิ่งเรียบ อิงอิง เจ้าคิดว่าซูยี่จะให้หน้าเจ้าไหม ข้าจำได้ว่า ระหว่างเขากับซิงเหอก็ไม่ได้มีข้อขัดแย้งอะไรยวี่หุยอิงยิ้มกล่าว ข้าคิดว่าซูยี่คงไม่ใช่คนใจแคบ ท่านปู่ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ยวี่ซิงเหอคุกเข่าตรง กล่าวอย่างน่าสงสาร ซูยี่เก่งถึงเพียงนั้น ข้าก็ไม่ได้ทำร้ายเขา เขาจะโกรธอะไรได้ เจ้าเด็กสารเลวยวี่กัวอันเตะเขาล้มลงอีก ลุกขึ้นด้วยความโกรธจนตัวสั่น เจ้ากล้าลงมือกับเขา เจ้ายังจะทำร้ายเขา ถ้าเจ้ามีฝีมือขนาดนั้นข้าคงต้องเรียกเจ้าเป็นปู่ยวี่หุยอิงรีบคว้าวี่กัวอันกล่าวว่าท่านปู่ อย่าโกรธไปเลย ตอนนี้ข้าจะไปหาซูยี่ เจ้าไปได้ แต่อย่าให้เขาคิดว่าเป็นข้าที่ให้เจ้าไปหา ส่วนยวี่ซิงเหอ ไม่ว่าเขาจะมีท่าทีอย่างไร ยังไงก็อยู่โรงเรียนต่อไม่ได้ยวี่หุยอิงไม่เข้าใจ ทำไมปู่ของนางถึงพิเศษกับซูยี่นักต้องรู้ว่าเมื่อก่อนท่านปู่รักยวี่ซิงเหอที่สุดเมื่อทำเพื่อซูยี่ถึงขนาดนี้ตอนนี้ใกล้เที่ยงคืนแล้วยวี่หุยอิงก็ยังออกจากบ้านนางรู้ดีว่าถ้าซูยี่ไม่แสดงท่าทีในเรื่องนี้ยวี่ซิงเหอจะถูกขังในบ้านถึง10 ปีจริงๆแน่นอนว่าซูยี่ไม่รู้เรื่องของตระกูลยอวี่อาหารย่างที่เขาสั่งมาไม่มากกินหมดอย่างรวดเร็วเพราะต้องรอหลินยี่หยุนจึงขอถั่วลิสง1 จานมากินกับเหล้านั่งอยู่นั่นถึง2 ชั่วโมงถ้าเป็นปกติเจ้าของร้านคงบ่นไปแล้วหรือคนปกติใครจะนั่งกินถั่วลิสงจานเดียวนานขนาดนี้แต่หลังจากเห็นซูยี่ใช้ไม้เสียบแทงขาคนเจ้าของร้านถึงไม่พอใจก็ไม่กล้าแสดงออกเมื่อรวมกับท่าทีของซูยี่ตอนนี้ยิ่งทำให้คนนี้ดูไม่ปกติเจ้าของร้านถึงขั้นสงสัยว่าซูยี่เป็นนักฆ่าในภาพยนตร์นักฆ่าไม่ใช่เป็นแบบซูยี่หรือเขาอยู่ที่นี่คงรอใครสักคนยิ่งคิดเจ้าของร้านยิ่งตื่นตระหนกแรกเริ่มไม่ได้ตั้งใจแจ้งตำรวจแต่เมื่อคิดว่าถ้ามีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นี่ธุรกิจจะแย่เขามองซูยี่ผลคือซูยี่ยิ้มให้เขาอย่างสุภาพหน้าตาของซูยี่ดูสุภาพอยู่แล้วหรืออาจเรียกว่ามีความสง่างามแต่บุคลิกเช่นนี้เมื่อรวมกับการใช้ไม้เสียบแทงคนเมื่อครู่กลายเป็นน่ากลัวทันทีเขาเหมือนตัวร้ายที่ซ่อนอยู่ในเงามืดในตอนจบของภาพยนตร์จานถั่วลิสงของซูยี่ยังไม่ทันกินหมดตำรวจก็มาถึงร้านอาหารย่างเขาไม่เคยคิด ว่าเจ้าของร้านที่ดูใจดีจะแจ้งตำรวจ เดิมทีจะซักถามเจ้าของร้านอาหารย่างเมื่อพูดถึงจุดสำคัญเจ้าของร้านก็เป็นลมซูยี่เพียงใช้กลเม็ดเล็กๆให้เขาหลับไป1-2 วันเมื่อตื่นขึ้นเขาจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ตำรวจก็หงุดหงิด เจ้าของร้านอาหารย่างแจ้งตำรวจบอกว่ามีคนดูอันตรายมากอาจเป็นนักฆ่า สมัยนี้การควบคุมอาวุธปืนเข้มงวดในสังคมที่มั่นคงและเจริญรุ่งเรืองอาชีพนักฆ่ามีอยู่แค่ในภาพยนตร์และวรรณกรรมเท่านั้นผลคือเมื่อถามถึงจุดสำคัญคนกลับเป็นลมจะทำอย่างไรตำรวจบางคนจับชีพจรบางคนกดหน้าอกสุดท้ายต้องส่งเขาไปโรงพยาบาลตำรวจที่เหลือ เริ่มตรวจสอบคนที่นั่งอยู่ในร้านอาหารย่างเดิมทีแถวนี้เป็นถนนที่มีบาร์และตลาดกลางคืนคนเมาทำเรื่องวุ่นวายไม่น้อยความปลอดภัยไม่ค่อยดีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นบ่อยเวลานี้คนที่นั่งกินอาหารย่างก็มีพวกนักเลงอยู่บ้างจึงกลายเป็นเป้าหมายในการตรวจสอบแต่ซูยี่ ตำรวจเพียงถามคำถามง่ายๆ 2-3 ข้อตรวจบัตรประจำตัว ไม่มีทางเลือกเขาดูไม่เป็นอันตรายอยู่แล้วไม่มีประวัติอาชญากรรมยังเป็นนักศึกษาจะเกี่ยวข้องกับคนเลวได้อย่างไรเมื่อวี่หุยอิงขับรถมาตำรวจกำลังถามซูยี่ว่าเกิดอะไรขึ้นยวี่หุยอิงเห็นซูยี่ถูกตำรวจสอบถามคิดว่าเขาก่อเรื่องอะไรอีกซูยี่มองยวี่หุยอิงสายหน้าข้าไม่เป็นอะไรเจ้ามาหาข้ามีอะไรหรือยวี่หุยอิงยังไม่รู้ว่าซูยี่ไม่ได้ทำงานที่บาร์แล้วลังเลครู่หนึ่งกล่าวว่าเราเข้าไปคุยกันได้ไหมถึงแม้จะไม่ได้ทำงานที่บาร์เขาไม่รังเกียจช่วยเพิ่มยอดขายให้พวกเขาทั้งสองเพิ่งเข้าบาร์เฮอร์ลี่ก็เห็นซูยี่เดินเข้ามาทักซูเกอร์กลับมาดูแลร้านเร็วขนาดนี้ซูยี่ก็ทักอย่างสนิทสนมจองโต๊ะให้ข้าสักทียวี่หุยอิง สั่งไวน์แดงราคากว่าพันอย่างเป็นพิธี เงินจำนวนนี้สำหรับนางไม่นับว่าอะไร นางมาหาซูยี่วันนี้ หวังให้ซูยี่ไม่ถือสาน้องชาย ก่อนมานางคิดว่าซูยี่ยังทำงานที่บาร์นางรู้ว่าซูยี่ไม่มีเงิน และถ้าให้ตรงๆเขาคงไม่รับ วิธีที่ดีที่สุดคือช่วยเพิ่มยอดขายให้เขา แต่ตอนนี้ดูเหมือนไม่จำเป็น ข้าไม่พูดพร่ำทำเพลง ข้าพาน้องชายยวี่ซิงเหอมาขอโทษเจ้า หวังว่าเจ้าจะให้อภัยเขายวี่หุยอิงรินไวน์สองแก้ว ยกแก้วขึ้น กล่าวว่าน้องชายข้าถึงจะดื้อรั้นไปบ้าง แต่เขาไม่ใช่คนเลวโดยแก่นแท้ ต่อไปข้าจะสอนเขาให้ดี ซูยี่อดยิ้มไม่ได้ เจ้าคิดว่าข้าจะโกรธเด็กหรือ รอยยิ้มของซูยี่ยังคงสงบ น่าประทับใจยวี่หุยอิงมองเขาด้วยสายตาขาว กล่าวว่าเขาดูเหมือนจะโตกว่าเจ้า แต่ในสายตาข้าเขายังเป็นแค่เด็ก ซูยี่ยกแก้วชนกับยวี่หุย ดื่มหมดแก้วกลับไปบอกปู่เจ้า ข้าจะไม่ทำให้เขาลำบาก แต่เด็กคนนั้นต้องได้รับการสั่งสอน ข้าจะบอกปู่ข้ายวี่หุยอิงฉวยโอกาสกล่าว เจ้าให้อภัยเขาแล้ว เดิมทีก็ไม่มีอะไร พูดถึงการให้อภัยไม่ได้ เขาเพียงเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับเจ้า เจ้าอธิบายให้เขาชัดเจน ให้เขาไม่มารบกวนข้าอีกก็พอ ตระกูลยวี่นับว่าร่ำรวย เด็กจากตระกูลใหญ่ดื้อรั้นบ้างก็เป็นเรื่องปกติ เหตุที่วี่ซิงเหอต่อต้านเขา เหตุผลหลัก คือเขาคิดว่าซูยี่กับยวี่หุยอิงมีความสัมพันธ์คลุมเครือยวี่หุยอิงพยักหน้า เมื่อซูยี่พูดเช่นนี้ยวี่ซิงเหอคงไม่ต้องถูกขัง และไม่ต้องย้ายโรงเรียน เมื่อเคลียร์เรื่องเรียบร้อย ทั้งสองดื่มไวน์และเริ่มคุยเล่นยวี่หุยอิงเต็มไปด้วยความสงสัยเกี่ยวกับซูยี่ อาศัยฤทธิ์แอลกอฮอล์ถาม ซูยี่ เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมปู่ข้าถึงดูแลเจ้าเช่นนี้ เพราะข้าเป็นผู้ฝึกตน ซูยี่กล่าวอย่างลึกลับ ดวงตาวี่หุยอิงเป็นประกาย นางถึงเข้าใจ ถามต่อว่าอาจารย์ของเจ้าเป็นใคร หรือเป็นท่านผู้นั้นบนเขาซีเจียน ซูยี่พยักหน้าแก้ขัดตอนนี้ดีแล้ว เขาเป็นศิษย์ของเจียงฉางเฟิงข้าคิดแล้วยวี่หุยอิงโล่งใจ คิดจะกลับไปเตือนยวี่ซิงเหอ ถึงตระกูลยอวี่จะมั่งคั่ง ก็ไม่ควรก่อศัตรูกับผู้ฝึกตน โดยเฉพาะผู้ฝึกตนผู้นี้ที่เป็นศิษย์ของเทวชราบนเขาซีเจียน ซูยี่ดื่มไวน์อีกสองแก้ว ลุกขึ้นกล่าวเรื่องยวี่ซิงเหอจบแค่นี้ ตอนนี้ข้ามีธุระ จะไปแล้วยวี่หุยอิง อยากถามเรื่องผู้ฝึกตนต่อ แต่เห็น ซูยี่เดินไปที่โต๊ะด้านหลัง วันนี้คนที่เข้าเวรคือสวีชวนสามีของจางถิง หลินยี่หยุนถูกสวีชวนพาไปที่โต๊ะกลุ่มคน ดื่มไปหลายแก้ว หลินยี่หยุนหน้าแดงก่ำ ยกแก้วให้ทุกคน ใบหน้ายังฝืนยิ้ม จางถิงเคยบอกว่านางไม่ต้องดื่มเหล้า แต่จางถิงไม่อยู่ สวีชวนจะสนใจได้อย่างไรทำงานที่บาร์ เจ้าบอกว่าไม่ดื่มเหล้า เสี่ยวหยุนข้าแนะนำให้รู้จัก พี่คนนี้ก็เป็นหุ้นส่วนของบาร์เรา เรียกว่าพี่เจียสวีชวน ยิ้มกล่าว แนะนำหลินยี่หยุนให้รู้จักชายวัยกลางคนที่นั่งตรงข้าม เจตนาชัดเจน คือให้หลินยี่หยุนดื่มกับหุ้นส่วนของบาร์พี่เจียในปากสวีชวนชื่อฟ่านเจียก็เป็นหุ้นส่วนของบาร์เพียงแต่ปกติเขาไม่ค่อยมาที่บาร์คืนนี้มาดูร้าน ผลคือเห็นหลินยี่หยุนแล้วถูกใจ บอกสวีชวน สวีชวนรับปากว่าจะจัดให้คืนนี้ สาวน้อยวัย20กว่า แค่ทำให้เมา เรื่องต่อจากนั้นจะไม่เป็นไปตามใจพวกเขาหรือ พี่เจียข้ายกให้ท่าน หลินยี่หยุนก็จนปัญญา เพิ่งเริ่มทำงาน จะไม่ให้หน้าบอสได้อย่างไร ดื่มสักแก้วสองแก้วคงไม่เป็นไร ฟ่านเจียจ้องหลินยี่หยุน มุมปากยกขึ้น ตายีเป็นรอย คืนนี้เขาจะต้องได้สาวคนนี้ ดีเสี่ยวหยุนใช่ไหม ต่อไปเจ้าเป็นน้องสาวข้า ใครรังแกเจ้าบอกข้าข้าจะจัดการให้ ฟ่านเจียพูดเช่นนั้น ยกแก้วดื่มหมด ทันทีที่ดื่มเสร็จก็รินเหล้าต่อ กติกาของบาร์เรา เจอกันครั้งแรกต้องดื่ม3แก้ว3แก้วหลินยี่หยุนเพิ่งดื่มเบียร์ ตอนนี้ฟ่านเจียกลับรินเหล้าต่างชาติให้ นางยังลังเล ฟ่านเจียผลัก3แก้วไปวางต่อหน้านาง พี่เจียข้าดื่มไม่เก่ง ดื่มต่อไม่ได้แล้ว หลินยี่หยุนไม่ใช่คนโง่ สายตาที่ฟ่านเจียมองนางร้อนแรงเกินไป นางรู้ว่าเหล้านี้ดื่มต่อไม่ได้ ฟ่านเจียโบกมือยิ้ม เด็กสาวย่อมมีพลังในการดื่มอยู่3ส่วน นี่ยังไม่ถึงไหน คืนนี้ไม่เมาไม่เลิก เมื่อเขาพูดเช่นนั้น กลุ่มชายที่นั่งรอบโต๊ะเริ่มโห่ร้อง ใช่เพิ่งเริ่มเอง น้องสาว เจ้าจะไม่ให้หน้าพี่เจียหรือ สวีชวนก็กล่าว เสี่ยวหยุนเจ้าดื่มไป เดี๋ยวข้าจะให้พี่ถิงมาอยู่ด้วย ถ้าเมาข้าจะให้พี่ถิงพากลับ ลินยี่หยุนสายหน้าติดกัน กล่าวอย่างยากลำบาก พี่ชวนท่านก็รู้ว่าข้าดื่มไม่เก่ง ถ้าดื่มแบบนี้ต่อไปคงไม่ไหว พรุ่งนี้ข้ายังมีธุระ มีธุระอะไรบอกข้า ข้าจะจัดการให้ ฟ่านเจียลุกขึ้นนั่งข้างหลินยี่หยุน ยกมือจะโอบไหล่นาง ชายชราหัวงูชัดๆ มือเขายังไม่ทันลง ซูยี่ก็เดินมาถึงโต๊ะนี้ ตะโกนเสี่ยวหยูไปกัน ฟ่านเจียง หันมองซูยี่ ขมวดคิ้วถามเจ้าเป็นใคร สวีชวนรีบลุกขึ้นกล่าวกับซูยี่ ซูยี่ เจ้าทำอะไร หลินยี่หยุนยังไม่เลิกงาน จะไปไหน ฟ่านเจียมองซูยี่อย่างสนใจ ถามสวีชวนพี่ชวน คนนี้ใคร เมื่อ2-3 วันก่อนเขาเคยทำงานที่นี่ เมื่อวานถูกเรไล่ออก ไปมีเรื่องกับเจ้าอิงและยวี่ซิงเหอกับพวกนั้น สวีชวนพูดแล้วกล่าวกับซูยี่ ซูยี่ เจ้ายังไม่รู้หรือ เจ้าไปก่อเรื่องใหญ่แค่ไหน ต่อไปอย่ามาเล่นที่บาร์เรา นี่คือคำเตือนจากข้า ได้ข้ารู้จักเจ้าอิง และยวี่ซิงเหอคุณชายแห่งตระกูลยาวี ทั้งสองคนนั้นยังกล้าไปมีเรื่อง ตอนนี้ยังมาอยู่ที่นี่ได้ เมื่อฟ่านเจียได้ยินว่าเป็นคนที่เคยทำงานที่บาร์ย่อมไม่เห็นซูยี่อยู่ในสายตา ยิ้มกล่าวเด็กน้อยรีบกลับไป มืดแล้วเดินระวังล้ม ซูยี่ไม่พูดอะไร เดินไปหยิบขวดเหล้าต่างชาติ คนที่โต๊ะของฟ่านเจียลุกขึ้นทั้งหมด จ้องซูยี่อย่างขึงขัง ปกติแล้ว เด็กหนุ่มที่หยิบขวดเหล้าคือสัญญาณว่าจะลงมือ พวกเขามีคนเยอะและเป็นนักเลงเก่า ย่อมไม่เห็นซูยี่ในสายตา ซูยี่ยิ้มกล่าวตื่นเต้นอะไรนัก เจ้าไม่ใช่ต้องการดื่มหรือ ข้าจะช่วยนางดื่มหนึ่งขวด แล้วพานางไปเจ้าคิดว่าไง ฟ่านเจียหัวเราะ ยิ้มเยาะกล่าวเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาดื่มกับข้า ข้าจะดื่มกับเสี่ยวหยุน เจ้ามาแทรกทำไม เมื่อซูยี่ได้ยินเขาพูด วางขวดเหล้าลง ผลักฟ่านเจียออก แล้วจับข้อมือหลินยี่หยุนกล่าว เจ้าเปลี่ยนงานเถอะ งานนี้ไม่เหมาะกับเจ้า หลินยี่หยุนก็ร้อนใจ เพราะฟ่านเจียถูกซูยี่ผลักล้มลงพื้น เรื่องนี้ย่อมไม่จบง่ายๆ ข้าจะจัดการเจ้าเจ้ากล้าผลักข้า ฟ่านเจียไม่ทันเห็นการเคลื่อนไหวของซูยี่ เพียงสัมผัสเบาๆ ชายร่างใหญ่140กว่ากิโลกรัม กลับล้มลงพื้น นี่คือสถานที่ของเขา ถูกเด็กหนุ่มดูถูกเช่นนี้จะยอมได้อย่างไร เพื่อนของฟ่านเจียยกกำปั้น หยิบขวดเหล้าจะตีซูยี่ หลินยี่หยุนตะโกนด้วยความร้อนใจอย่าลงมือ ข้าดื่มไม่ไหวหรือ ฟ่านเจียโกรธจะตะโกนไอ้บ้า วันนี้ถ้าไม่ส่งไอ้เด็กนี้เข้าโรงพยาบาล ข้าจะเสียหน้าฟรี และเจ้าคืนนี้ต้องอยู่กับข้าเข้าใจไหม ถ้าเจ้ากล้าออกจากบาร์ข้าจะทำให้เจ้าเดือดร้อน หลินยี่หยุนหน้าซีดเผือด นางไม่รู้จะทำอย่างไร ซูยี่มาเพียงลำพัง และนางรู้ว่าคนอย่างฟ่านเจียที่เปิดบาร์มักมี background ซูยี่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างไร พวกเจ้าอย่าเข้ามา เชื่อหรือไม่ข้าจะแจ้งตำรวจ หลินยี่หยุนพยายามดึงซูยี่ไว้ด้านหลัง แต่ดึงไม่ไหว ซูยี่ยิ้ม เขาไม่อยากลงมือกับคนธรรมดา แต่ถ้าคนเหล่านี้ยังเล่นลามก เขาก็ไม่รังเกียจสั่งสอนเล็กน้อย ชายร่างใหญ่ที่ลงมือก่อน ถูกซูยี่บีบคอ ยกขึ้นจากพื้น คนที่เหลือตะลึง พวกเจ้าทำอะไร ยวี่หุยอิงตามมา เห็นท่าทางซูยี่ก็รู้ว่าจะเกิดเรื่อง ถ้าไม่ตามมา พวกนักเลงแก่จะไม่ถูกซูยี่ตีจนโง่หรือ ซูยี่เป็นผู้ฝึกตน ยกคนด้วยมือเดียวจะนับว่าอะไร ถ้าเขาเปิดฉากฆ่าจริงๆคงไม่ดี ฟ่านเจียได้สติ มองยวี่หุยอิง เห็นเพียงสาวสวย จึงไม่สนใจ ชี้ซูยี่กล่าวถ้าเจ้าแน่จริงฆ่ามันเลย วันนี้ถ้าเจ้าไม่ฆ่ามัน เจ้าก็อย่าหวังจะรอด